ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่พร้อมเร่งปรับปรุงพื้นที่ฝายชะลอน้ำบริเวณฝายตีนธาตุในอำเภอเวียงแหง หลังลำน้ำแม่แตงตื้นเขินกักเก็บน้ำได้น้อยและระบายน้ำไม่สะดวกค่ะ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายศิวะธมิกานนท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่นายขวัญชัยเนื่องจำนงนายอำเภอเวียงแหงรวมถึงผู้แทนหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสำนักงานชลประทานสำนักงานเจ้าท่าและหน่วยงานท้องถิ่นมาร่วมกันตรวจสอบฝายตีนธาตุซึ่งเป็นฝายชะลอน้ำขนาดใหญ่ในลำน้ำแม่แตงบริเวณพื้นที่บ้านมหาธาตุหมู่ที่สี่ตำบลแสนไหอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คุณผู้ชมครับฝายตีนธาตุนะครับเป็นฝายชะลอน้ำที่ทางกรมชลประทานได้สร้างขึ้นอยู่ภายใต้การดูแลของกรมเจ้าท่าความยาว เก้าสิบ เมตร สูง สองเมตรห้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อใช้บริหารจัดการระบบส่งน้ำในลำน้ำแม่แตงปัจจุบันลำน้ำมีลักษณะตื้นเขินจากการที่มีดินและทรายไหลมาทับถมบริเวณหน้าฝายคาดว่ามีปริมาณกว่า สามหมื่น คิวทำให้สูญเสียพื้นที่กักเก็บน้ำและนอกจากนี้นะครับยังมีต้นไม้และต้นหญ้าจำนวนมากขึ้นปกคลุมขวางทางน้ำไหลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับจึงให้หน่วยงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปร่วมหารือและบูรณาการทำงานร่วมกันเพื่อวางแผนหาวิธีในการปรับปรุงฟื้นฟูผายฝายตีนธาตุแห่งนี้ให้สามารถใช้งานได้ดีเช่นเดิมครับ